พอดีพี่ที่สนิทผมเขามีของแท้รุ่นนี้ คือเมื่อแสงสะท้อนบนหน้าปัดนะครับ ก็จะทำให้ดูไม่ต่างกันเท่าไหร่ งานเทียบกันนะครับ เรือน สี่สิบ กับ สี่สิบเอ็ด ล่าสุดนะครับ ขนาด สี่สิบเอ็ด มม ผมต้นก็มีภาพเทียบแท้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมต้นช่องต้นวอตในคลิปนี้จะมารีวิวนาฬิกา Rolex SUBMARINER Ceramic SUMERF กันนะครับ พอดีพี่ที่สนิทผมเขามีของแท้รุ่นนี้ ผมต้นก็ไม่รอช้าเหมือนเคยนะครับ ก็ต้องจับมาชนเทียบกันหน่อยนะครับ พอเทียบชนกันแล้วต้องบอกเลยว่างานของ วี เอส เอฟ ไม่ทำให้ผิดหวังเหมือนเคยนะครับ สวยเทียบแท้ได้เช่นเดิมนะครับ โดยเรือนที่มีพลาสติกพันรอบสาย อันนี้ก็เป็นของโรงงาน วี เอส เอฟ ส่วนเรือนที่ไม่มีพลาสติกพันที่สายก็จะเป็นเรือนของแท้ ถึงแม้ว่าสีหน้าปัดนะครับ สีน้ำเงินจะมีความต่างกันเล็กน้อยนะครับ แต่เมื่อใส่บนข้อมือแล้วแบบขยับไปมาเนี่ยครับ ก็จะพบว่าคือเมื่อแสงสะท้อนบนหน้าปัดนะครับ ก็จะทำให้ดูไม่ต่างกันเท่าไหร่ คือถ้าไม่เอาของแท้มาวางชนกันจริงๆนะครับ ก็ดูไม่ออกกันแน่นอนนะครับ ของแท้รุ่นนี้นะครับ ในตลาดก็ต้องบอกเลยว่าหาซื้อได้ยากมากนะครับ เพราะว่าดิสคอนไปหลายปีแล้ว โดยเรือนของแท้ที่พี่ชายผมเนี่ยได้มาก็สภาพไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอรับได้ เพราะว่านานๆจะเจอลงขายทีนะครับ แล้วส่วนใหญ่ก็อยู่ได้ไม่เกินหนึ่งวันก็โซเรียบร้อยทันทีนะครับ ใครที่มีซับดำอยู่แล้วนะครับ ผมต้นก็อยากแนะนำรุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นที่น่าเก็บสะสมเพราะว่ารุ่นที่สวยจริงนะครับ อยู่บนข้อมือนี่ แล้วก็ของแท้นี่หาซื้อได้ยากแบบสุดๆ แทบจะไม่ค่อยเจอกันเลยนะครับผม หรือถ้าชอบเป็นรุ่นใหม่ ล่าสุดนะครับ ขนาด สี่สิบเอ็ด มม ผมต้นก็มีภาพเทียบแท้นะครับ เป็นรูปถ่ายนักสะสมของต่างประเทศเนี่ยเขาถ่ายเทียบกับของแท้รุ่นนี้กันนะครับ โดยเรือนทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเรือนของแท้นะครับ ส่วนเรือนทางขวาก็จะเป็นของโรงงาน วี เอส เอฟ ซึ่งเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ย ผมต้นก็ต้องยอมรับถึงความเหมือนว่าสุดจริงนะครับ แบบหาจุดต่างแทบไม่เจอนะครับ ก็เป็นรุ่นที่น่าซื้อเก็บสะสมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่แบบเทียบแท้ได้จริงนะครับ ครับผมต้นก็เอางานเทียบกันนะครับ เรือน สี่สิบ กับ สี่สิบเอ็ด นะครับ รุ่นดิสคอนกับรุ่นปัจจุบันนะครับ ก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับว่าชอบหน้าน้ำเงินหรือชอบหน้าดำนะครับ เรือนซ้ายก็ สี่สิบ เรือนขวา สี่สิบเอ็ด นะครับ ต้องยอมรับเรื่องความสวยของงาน วี เอส เอฟ จริงๆนะครับ ตัวเลนส์ไซคอปนี่แบบวันที่ชัดนะครับ ตัวขอบก็ตัวใหม่น่าจะสีเข้มกว่านะครับ ขอบสีน้ำเงินนะฮะ ตัวซ้ายก็จะเป็นหน้าน้ำเงินนะครับ หายากครับเรือนซ้าย ถ้าเลนขวาก็ปัจจุบันก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับ แต่ก็หาซื้อยากเช่นกันนะครับ ลองดูครับ ว่าชอบสไตล์ไหนนะครับ ก็น่าซื้อเก็บทั้งคู่อยู่แล้วนะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถเข้าชมภาพจริงได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท TONWATCH ดอท คอม ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง TONWATCHรีวิวไว้ด้วยครับ